คำเตือน จุดประสงค์การทำคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อสำหรับนักออกแบบมือใหม่ และแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจะทำออกแบบโฆษณาด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องลงโปรแกรม และไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไง ซึ่งคลิปนี้อาจไม่ถูกใจนักออกแบบระดับ advance หรือผู้เชี่ยวชาญ คลิปนี้จึงเน้นสอนนักออกแบบมือใหม่ และแม่ค้าออนไลน์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Serial Design นะคะ วันนี้อุ้มจะมาสอนออกแบบโฆษณาด้วย Canva ค่ะ โดยไม่ต้องใช้ Photoshop หรือว่า Illustrator เลยนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ใช้โปรแกรมไม่เป็น หรือไม่อยากติดตั้งโปรแกรมเลย แล้วก็อยากจะทำออกแบบโฆษณาเพื่อมาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งก็เหมาะมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ไปเริ่มดูกันได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะเริ่มออกแบบนะคะ อุ้มจะขอแนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Remove บี จี ค่ะ นี่เลยเป็นเว็บไซต์ที่ตัดภาพ พี เอ็น จี ได้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะทดสอบตัดภาพให้นะคะ ก็คือให้เรากดที่ปุ่ม Image สีฟ้าได้เลยนะคะแล้วก็กดที่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะตัดนะคะ รอให้เขาโหลดก่อนปึ้งแล้วทีเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาตัดได้เนียนมากๆ แล้วก็ตัดได้ดีเลยแหละทีเดียวเชียว โดยที่เราไม่ต้องใช้ Photoshop หรือว่า เอ ไอ เลยนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยให้เรามาเริ่มออกแบบกันนะคะ และทีเนี้ยก็ให้กดที่คำว่าสร้างงานออกแบบ แล้วกดที่คำว่ากำหนดขนาดเองนะคะ ความกว้างเนี่ยอุ้มจะเลือกเป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ความสูงคือ แปดร้อย นะคะ ส่วนอุ้มก็คือมันมีให้อยู่แล้วก็คือกดเลือกได้เลย สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือใบไม้นะคะ ที่เราจะต้องเอามาใช้เพื่อจัดประมาณสี่มุมเนี่ยค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องเอามาใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนฟอนต์เนี่ยอุ้มก็จะบอกด้วยนะคะว่าเราจะใช้ฟอนต์อะไรนะคะ แล้วก็ทำเป็นเงาด้วยนะคะ ก็จะบอกด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ สีพื้นหลังที่อุ้มจะใช้เลยก็จะเป็นสีพื้นหลังสีฟ้านะคะ ก็ให้เรากดที่สีพื้นหลัง แล้วเรากดตัวบวก แล้วเราก็พิมพ์ตามนี้กันได้เลยนะคะ คือจะเป็น ดี เก้า อี ดี แล้วก็ อี เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้กันได้เลยนะ และทีนี้ก็ให้เราหาภาพใบไม้กันนะคะ ภาพใบไม้เนี่ยเราก็ไปตัดมานะคะ หาได้อินเทอร์เน็ตทั่วไปเลย แล้วถ้าเราหาภาพใบไม้เสร็จเนี่ย เราไปตัดในเว็บไซต์เนี้ย แล้วกดคลิกขวาคัดลอก แล้วก็เอามาใส่ในหน้านี้นะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในที่หน้าอัปโหลดของเรานะลุงก็ขออนุญาตหาภาพใบไม้กันก่อนนะ โอเค แล้วก็เจอภาพใบไม้แล้วนะคะ ก็ให้กดคลิกภาพใบไม้เลยอุ้มก็จะเอาใบไม้ฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลื่อนมา เลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามาประมาณนี้ โอเค แล้วให้เราก็ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ กำหนดให้มันขยายใหญ่ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราเอามาไว้ตามมุมสี่มุมนี้เลย ก็ให้เรากด คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V นะคะ แล้วเราก็ต้องปรับมันนะคะ กดไปที่พลิก ปรับให้มันเข้ากับมุมนะคะ โอเค แล้วก็ปรับกันเลยนะโอเค มันก็เข้ากันแล้ว เราก็ปรับมาไว้กันแถวๆนี้กันนะ โอเค เราก็ทำตามที่อุ้มทำกันได้เลยนะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือที่เราต้องทำเงานะคะ โอเค แล้วก็มาเลือกมันได้เลย เงาก็ให้เรากด คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V เหมือนเดิมนะคะ และทีนี้เราก็กดไปที่ปรับนะคะ ปรับความสว่างเราก็จะประมาณลบร้อยนะคะ ส่วนคอนทราสต์นะเราจะประมาณร้อยนะคะ เลื่อนมาทางนี้กันได้เลยนะคะ ส่วนอุ้มจะปรับเบลอนะคะ เป็น ยี่สิบสาม นะคะ โอเค ถ้าเราปรับเยอะเกินไปนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ดูได้เลย อุ้มจะปรับสุดๆเลยนะคะ อ่า มันก็จะกลายแบบมันไม่ค่อยเนียนแล้วอะค่ะ มันก็จะมีเส้นเงาให้เราเห็นนะ คืออุ้มแนะนำคือปรับก็คืออย่าปรับเยอะเกินไปนะคะ ประมาณสักสิบหรือว่ายี่สิบก็ได้นะคะ มันจะได้ดูเนียนขึ้น ส่วนอุ้มก็จะเอายี่สิบสามนะ และทีนี้ให้เราก็เลื่อนมาไว้อย่างนี้นะคะ ทับกัน และทีนี้ก็จะดูเหมือนเงามากขึ้นนะคะ โอเค เราก็มาเริ่มทำกันได้เลย โอเค และทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือที่เราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์มาใส่นะคะ ส่วนอุ้มก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่ตัดไว้นะคะ ก็ให้กดคลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพค่ะ แล้วเราก็มาที่หน้าที่เราจะออกแบบไว้นะคะ ก็กด คอนโทรล วี โอเค มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้กันใช่ไหมคะ ก็ให้เราขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อืม โอเค แล้วทีนี้ก็ให้เรากด คอนโทรล ซี แล้ว คอนโทรล วี ค่ะ แล้วเราก็เอาภาพอันนี้นะคะ ก็กดปรับกันได้เลยเหมือนเดิม อยากให้มันเข้มกว่านี้ก็เอาประมาณสักสามสิบเลยแล้วกัน โอเค มันยัง มันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ให้เรากดปรับลดลงมานะ ประมาณสักยี่สิบสามเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค เราก็จะได้เงาแบบนี้นะคะ ต่อไปเลยก็คือฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ก็ให้เรากดที่คำว่าข้อความ แต่ทีนี้เราก็จะเจอแบบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกภาพแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเจอตัวนี้เลยที่เขามาให้ โอเคและทีเนี้ยก็เลือกมา มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า fresh นะคะ ส่วนอุ้มจะขอไม่พิมพ์นะคะ เพราะอุ้มก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็อุ้มจะขอเป็นคัดลอกนะคะ ก็ได้เลย โอเค เราก็แล้วแต่เราจะปรับฟอนต์นะคะ ถ้าเราแบบว่าเอ่อไม่อยากให้มันติดกันแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดคลิกขวาค่ะ แล้วก็กดยกเลิกจัดกลุ่มนะคะ ปรับให้มัน balance มากขึ้นนะคะ ส่วนเราก็จะกำหนดขนาดฟอนต์นะคะ เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ก็เลื่อนอันนี้มาหน่อย ส่วนฟอนต์นะคะ อุ้มจะเอาเป็นขนาด หนึ่งร้อยหก นะคะ โอเค แล้วก็โอเคแล้ว ต่อไปเหลือที่เราจะต้องทำให้มันเป็นแบบจุดๆกันแบบนี้นะคะ เป็นจุดๆแบบนั้นนะคะ ก็ให้เราไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่าสีน้ำนำมาทำอ่า และทีนี้ก็ให้เลือกสีน้ำตัวนี้นะคะ และทีเนี้ยก็ให้เราขยายให้มันใหญ่ขึ้น ให้ขนาดมันแบบเท่าๆประมาณนี้นะคะ ให้เราก็กดไปที่สี เอาสีเดียวกับสีพื้นหลังเลยนะคะ โอเค ก็มันมันไม่เห็นเป็นสีจุดๆใช่ไหมคะ ก็ให้เรากดคลิกขวาค่ะ ที่สีน้ำนำมาทำนะคะ แล้วก็ให้เลือกคำว่านำมาไว้ข้างหน้าสุด และทีเนี้ยก็ให้เรากดที่ขอบตัด เราก็ขอบตัดมาประมาณเท่านี้เลย แล้วก็กด enter ได้เลยนะคะ และทีนี้ก็เหลือคำว่าพิมพ์คำว่า สิบห้า เอ็ม นะคะ ให้เรากดมาที่ข้อความ ให้เราเลือกข้อความที่ส่วนน้อยนะคะ มันจะเป็นแบบเล็ก อันนี้มันดูใหญ่เกินไปนะคะ อุ้มจะกำหนดขนาดประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า สิบห้า มิลลิลิตร สิบห้า มิลลิลิตร และให้เรามาปรับฟอนต์เป็นตัวฟอนต์นี้เลยนะคะ ถ้าเราหาไม่เจอก็ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ และให้เนี้ยก็ให้เรากดตัวหนานะคะ ก็คือตัว B อ่า มันไม่หนาใช่ไหม ก็ให้เราไปปรับอันเนี้ย ให้เราก็กดคลิกใหม่นะคะ ก็คือปรับคลิกกดกดคลิกตัวนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตัวหนา โอเค ให้เราเลือกฟอนต์ทั้งหมดอันนี้นะคะ ก็ Ctrl A นะคะ แล้วก็กดตัวหนานี้นะคะ อ่า แล้วทีนี้มันจะได้ประมาณเท่านี้นะคะ ให้เรากดมาไว้ข้างๆ ตรงนี้เลย เป็นอันจบแล้วนะคะ ก็จะดูใกล้ใกล้เคียงกับตัวต้นฉบับนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูของอุ้มจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้อุ้มด้วยนะคะ ที่ชื่อ Sailor Design นะคะ แล้วก็เพจที่อุ้มอยากจะแนะนำก็คือจะเป็นเพจที่ชื่อว่าสะดุดตานะคะ แล้วก็เพจมีเพจหนึ่งที่อุ้มเอาไว้สำหรับทำ Vlog นะคะ เป็นคลิป How to สอนแต่งหน้า จะชื่อว่าเพจชื่อ Sailor Design นะคะ ส่วนช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องเดียวกับเพจที่ชื่อว่า Sailor Design เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปอุ้มจนจบนะคะ จะมีคลิปต่อๆไปมาให้ได้รับชมนะคะ จะเป็นคลิป How to ต่างๆ มากมายที่จะช่วยให้คุณผู้ชมได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ